ลานตากฟ้าเหรอ
ครับ
คือลานตากฟ้า
อันนี้เป็นลานตากฟ้าครับผม ยังเป็นเข
สองหมู่สอง
ตรับผิดชอบลานตากฟ้าอยู่ ถนนเส้นนี้จะเป็นอย่างนี้นิดนึงเนื่องจากว่าเส้นนี้รถใหญ่เขาวิ่งขนดินถมดินถมที่อะไรเงี้ย มันก็เลยจะเป็นขรุขระนิดนึง
ยังไม่มีงบทำ
<coughs> ครับ ต้องให้ ทางอบต.มหาสวัสดิ์มาดูแล ใช่ไหมพี่เบิร์ต
ก็ถ้าเชิญเข้ามาเขายินดีนะ
<laughs>
เขาสามารถผันงบประมาณได้
ดูพื้นที่มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าพี่
โอ้ยความสามารถมี
<laughs> มีใช่ไหม
ความสามารถมี ความสามารถคืออะไร
อ๋ออันนั้นเป็น ไม่ใช่วัดนะ ไม่ใช่วัด มันอยู่ตรงข้ามกับแมกไม้ถ้าเรามองไปจะเป็นแมกไม้อะ
อ้าวเหรอ
วูดแลนด์เมืองไม้อะตรงนั้นอะ นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ดิ ที่มองเห็นนี่ใช่ไหมเป็นบ้านคน
เมื่อวานที่ผมถามไง
เป็นบ้านคนเป็นบ้านคนแล้วมัน เขาทำเป็นคล้ายๆ
สุเหร่าเหรอ
สุเหร่า มันเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ปั่นไปได้ตรงเนี้ย ปั่นเป็นอีกเส้นหนึ่งปั่นไปได้
ผู้ทำใช่ไหมยังไม่
นานแล้วครับนานแล้วครับ
อ๋อเหรอ
นานแล้ว ตรงนั้นนะครับ
จะไม่หมายวัดมันมีงบเกิดทำอะไร
ครับ มันเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ปั่นทะลุไปได้ ต้องใส่จมูกครับ ไอเรานี่ได้กลิ่นแค่นี้ไม่ไหวแต่ว่าคนที่เขาฉีดเขาชินแล้ว เขาอยู่กับอันนี้มาตั้งนาน
ลงปอดลงอะไรไปนะ
ใช่ เขาอยู่มาตั้งนานแล้วเขาชิน เหมือนกับคนดูดบุหรี่อ่ะ ไอเราได้กลิ่นเราก็แพ้แต่คนดูดเนี่ยเขาบอกโอ้เฉยๆ <laughs> กับวันนี้ก็ ออกจากหมู่บ้านมาฮะ ใช้ลานตากฟ้าเข้าคลองโยง แล้วก็มาทางคลองโยงออกสหกรณ์ แล้วก็มาทะลุตรงลานตากฟ้ามาทะลุตรงมอเตอร์เวย์ที่ก่อสร้าง มาทะลุตรงวัดพุทธ เส้นที่กำลังปั่นอยู่ก็ยังเป็นเขตลานตากฟ้าอยู่นะครับ ฮะ ข้างหน้านี่วิวสวย บ้านริมคลอง เป็นบ้านริมคลอง แถวนี้ก็ยังทำไร่ทำนาทำสวนช่วงนี้เขา ทำไร่ทำสวนทำนา อุ้ยนาแปลงนี้ข้าวสวยมากเลยดูดิ ข้าวหอมมะลิพันธุ์เกรดเอแน่ๆเลยเนี่ย สวย
ต้องร้องเพลงนี้อยู่ดิ ทุ่งนาแดนนี้ยังมีคำอะไรนะ
คำหลัง <laughs> ต้องให้อาจารย์ร้อง <laughs> เพลงเก่าๆ
เรา รถสวนรถสวน
ครับ ซ้ายมือจะมองเห็นฮะบ้านปลายนา ด้วยการและเวลาผ่านไปก็ สภาพก็เป็นเท่าที่เห็นนี่แหละครับ แรกๆเปิดแรกๆเนี่ยโอ้ยนักท่องเที่ยวอยู่ที่ไหนก็มา
ตอนนี้มีคน มากินอยู่มั้ย
ก็ เขาก็ยังเปิดอยู่นะครับยังเปิดอยู่
เฮ้ยไม่ได้เป็นโควิดนะ
เขาก็ยังเปิดแต่ไม่แน่ใจว่าน่าจะปิดหรือมั้งโควิดเนี่ยแต่ว่า ปกติถ้าไม่มีโควิดเขาก็เปิดอยู่
อ๋อ
เนี่ยครับบ้านปลายนา คนมาเที่ยวเยอะครับคนมาเที่ยวเยอะ สื่อโฆษณาออนไลน์ลงก็คนมาเที่ยวตึมเลย ฮะ บ้านปลายนา ครับ
ดูมันแรงๆเนาะ
ครับก็โควิด
กินแก้วนึงโอ้โหก็จะได้กินช้า
<laughs> ครับ เนี่ยเป็นทางเข้าไปก็ดูเงียบครับก็น่าเห็นใจนะฮะ ผู้ประกอบการ เมื่อคืนผมดูข่าว ที่อะไรนะที่เขาเสิร์ฟอะไรบุฟเฟ่อะไรในรถนั่งกินในรถกันน่ะ
ไม่ได้แล้วก็ห้ามแล้วเพราะว่า
ห้ามใช่ไหมฮะ คือแบบไปสั่งมาก็นั่งกินในรถ
ให้รถจอดให้รถไปกินที่อื่นได้สั่งเข้าในรถได้แต่ว่า
สั่งแต่กินไม่ได้ เนี่ยผู้ก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการเขานะ เขาก็ทำทุกวิธีทางก็ยังไม่ผ่านอะไรเงี้ย ก็น่าเห็นใจเขา วู้ วู้ นะครับผ่านล้านปลายนามา
โอ้ยถ้าปั่นคนเดียวดิ ตายแงกทั้งแยกพ้นแล้วแหละ
<laughs> เอามานะ ปั่นแบบนี้สนุกนะ